ห้าลักษณะของผู้หญิงที่มีเสน่ห์แต่เข้าถึงยากมากๆ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเธอจะยิงและก็เข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเธอ friendly เธอมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนได้เป็นคู่ชีวิต คุณโชคดีที่สุดเลยนะคะ ข้อหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ว่าเธอเนี่ยดูแลตัวเธอเองได้ดี ผู้หญิงที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย คนเยอะๆไปพบปะหมู่คนเยอะๆไปแบบว่าอยู่ในกลุ่มคนฝูงชนเยอะๆเนี่ย เธอจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ introvert นะคะ แต่เธอสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดี จัดการกับชีวิตของตัวเองได้ดี รับผิดชอบในหน้าที่การงาน รับผิดชอบในธุรกิจ รับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำ รับผิดชอบในสิ่งที่เธอสัญญาไว้ ผู้หญิงแบบนี้จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง กินข้าวด้วยตัวเอง ไปช้อปปิ้งด้วยตัวเอง ไม่ต้องห่วงว่าเออ คนนั้นคนนี้จะมารุมล้อมเธอหรือว่าพาเธอไป ผู้หญิงแบบนี้นะคะ พึ่งพาตัวเองได้ หนุ่มๆได้แล้วเนี่ย โชคดีสุดๆนะคะ และคุณจะรู้สึกว่าคุณเลือกผู้หญิงไม่ผิดคนเลยค่ะ ข้อสอง เธอเป็นคนที่ใจอ่อนง่าย แต่ไม่ให้โอกาสใครหลายครั้ง ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ถ้าเธอมีแฟนเนี่ย แล้วเวลาที่แฟนเนี่ยทำผิดแล้วก็มาขอโทษเธอเธอใช่ไหมคะ เธอจะแบบว่าเออใจอ่อนยอมให้อภัยแฟนใช่ไหมคะ แต่หนุ่มๆฟังสิ่งนี้ไว้นะคะ เธอจะให้อภัยคุณแค่ครั้งเดียว จะไม่มีโอกาสต่อไปอย่างแน่นอน ถ้าคุณทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอไม่ให้อภัยคุณอย่างแน่นอน ผู้หญิงแบบนี้ดูน่ากลัว แต่เป็นผู้หญิงที่สตรอง เป็นผู้หญิงที่เด็ดขาด เป็นผู้หญิงที่พูดคำไหนคำนั้น ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆมีผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟนนะคะ คุณอย่าได้ทำให้เธอเสียใจหรือว่าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเธอจะเดินหน้าต่อไปและไม่หันหลังกลับมาอีกเลยค่ะ ข้อสาม เป็นผู้หญิงที่ขี้เกรงใจคน เธอจะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่สุภาพมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่รู้จักกาลเทศะ เป็นผู้หญิงที่ขี้เกรงใจคน ไม่ใช่ใช้คนสารพัดต่างๆนะ เออ เอาหยิบนี่ให้หน่อย ทำสิ่งนั้นให้หน่อย ไปซื้อนี่ให้หน่อย ไม่นะคะ เธอจะทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่นนะคะ เพื่อนจะมาหาเธอใช่ไหมคะ เธอก็จะแบบว่าไม่ไหว้วานว่า เอ้ย เธอซื้อผัดไทยร้านนี้มาฝากฉันหน่อย ผัดไทยร้านโปรดฉัน ไม่ เธอจะพบปะเพื่อนคนนั้นก่อนนะคะ แล้วเธอค่อยจะจัดการไปซื้อผัดไทยที่เธอชอบด้วยตัวเอง ไม่ไหว้วานแบบคนอื่นทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น ดังนั้นแล้วนะคะ ผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลย ขี้เกรงใจ รู้จักกาลเทศะ เป็นคนที่มีมารยาทสุภาพนั่นเองค่ะ ข้อสี่ เธอเป็นผู้หญิงที่เฮฮา แต่เธอจริงจังกับอนาคตมาก ผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะคะ เธอจะแบบเฮฮาหัวเราะสนุกสนุกสนานร่าเริงเวลาที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอยู่กับแฟน เธอจะแบบว่าร่าเริงตลก แต่เธอเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆ จริงจังกับอนาคต จริงจังกับเป้าหมาย จริงจังกับ ความฝันมากๆ อย่างเช่น เธอโฟกัสว่าเนี่ยฉันต้องทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน เธอก็ทำสำเร็จ ฉันจะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ เธอก็ทำตามความฝันไม่ล้มเลิก เธอเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ร่าเริง friendly หนุ่มๆ ได้เป็นแฟนแล้วเนี่ยคุณโชคดีที่สุดเลยค่ะ ข้อ ห้า นอนดึกตื่นไว อยู่ง่ายกินง่าย ผู้หญิงแบบนี้จะค่อนข้างนอนดึก เพราะการนอนดึกของเธอนั้นนะคะ เธอศึกษาหาความรู้ เธอพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว พัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้นะคะ เพื่อความรู้นั้นเนี่ยจะทำให้เธอสามารถก้าวไปถึงความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่ถึงยังไงเธอจะนอนดึก แต่เธอก็ตื่นเช้านะคะ เป็นคนที่ตื่นเช้า ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ทำสิ่งที่เธอรักเธอชอบ และเป็นคนที่สบายๆ อยู่ง่ายกินง่าย กินอะไรก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ได้ กินส้มตำไก่ย่างข้างทางอะไรก็ได้ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆคนไหนได้เป็นแฟน ได้เป็นภรรยาเนี่ย คุณเหมือนกับว่าได้เพชรที่ล้ำค่า ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ หนุ่มๆ ลองเช็คดู ห้า ข้อดูนะคะว่าคุณเนี่ยมีแฟนแบบนี้อยู่ข้างกายแล้วหรือยังนะคะ และถ้าใครอยากให้คุณนุชเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะคะ คอยปรึกษาเรื่องความรัก มีแฟนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะดูแลแฟนยังไงเนี่ย ให้แฟนเนี่ยประทับใจ ให้แฟนรักคุณไปนานๆ คุณนุชสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้นะคะ ตอนนี้คุณนุชจัดโปรแกรมรับปรึกษา หนึ่ง เดือนราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ให้ สิบ คนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้อยู่แคปหน้าจอมาเลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์แอดมาที่ แอทครูนุดดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย ค่ะ